ที่ไหนเนี่ย อุ้ยเราอยู่ที่ไหนอะทำไมมัน หรูหราอลังการไปบ้างมาก หรูหรามาก เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรกัน มีสระน้ำด้วย
เอออันนี้ก็กูเจออันนี้ละ อยากได้ทานแต่ก่อนก็เลิกนะไป
โอเค อยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยแหลกแหลกมีสะพานด้วยนะ เราขึ้นไปเยี่ยมหน่อยไหมอันนี้เป็นสะพานรถ เราอยู่ในเมือง โอ้ดูสิมีถนนในนั่นด้วยอ่ะหืมเป็นเมืองหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยนี่มันแม็กอะไรกันแน่เนี่ย หืม ดีมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมัน มันเอาอยู่ที่บ้านมันก็ประกาศ
โอ้ย อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะเสียงเขาคุยกันนะ เดี๋ยวเรา ไปสำรวจดูกันดีกว่า ว่า ว่า ว่าเราจะไปทำอะไรกันดี โอ้ยสองชั้น นี่ดูนั่นสิ เมืองหรือว่าอะไรอ่ะขอเดินด้วยตัวเองได้ไหมอ่ะ โอ้ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรสุดยอดเลย เดี๋ยวปิดประตูแป๊บ
ประกาศเมื่อไปเอาเงินมีจะไป
อาจจะได้ยินเสียงรบกวนขอเล่นเรื่องนี้ โอ้ย ดูหรามากนะตกแต่งได้ แต่งได้ แต่งได้ตกแต่งได้ ที่จริงมันมี มันมีเยอะกว่านี้นะแต่เราไม่ เอาไปให้ดูก่อน เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปดูกันเองนะแต่เราให้ดูแค่นี้ก่อนเอิมไหนเนี่ย ไปดูก่อนไปดูก่อนเออแล้วก็มีข่าวนะคลิปนี้มีสอง อี พี หุยเหมือนกันเลย อันนี้ก็ตกแต่งกันได้นะ ก็ไปดูชั้นต่อไปกันได้ชั้นมัน ชั้นมันเยอะ เลยเราไม่ได้ไอ้นั่นนะ ตอนนี้ เดี๋ยว เราไปดูบ้านหลังต่อไปกันดีกว่าเหอะ ไม่ใช่สิมันเป็นคอนโดไม่ใช่บ้านแล้วเนี่ย
ต้องได้เขาว่าดี
อืม อะไรอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะ โอ้ยมันมีประตูนะ แต่อะไรมันถึงสูงขนาดนี้ ว่าไหม อะไรมันสูงขนาดนี้ โอ้ย สูงจัง เข้าไปดีไหมเนี่ย เข้าไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เข้าไปมันก็ไม่มีอะไร มันก็แค่ตึกสูงธรรมดาธรรมดา มันก็ลงทุนตายนั่นสิ โอ้ย เราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า เดินตามถนนอย่าเดินเซสิ โอ้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้ไง เอ่อนึกว่าทีแรกนึกว่าเป็นน้ำ โหย มีกล่องเยอะแยะเลยดูสิ ห้องนี้ เหมือนเป็นห้องเก็บของนะ อันนี้ข้างบนนี้ก็จะมีกล่องอีก ก็จะมีกล่อง
กินแต่แม่น้องโค้นแม่สิเอาข้าวมากินได้
เดี๋ยวเราไป เอิ่มอยู่ไหนเนี่ย ประตู ประตูอยู่ไหน
ป้าเข้าหมดแหละป้าคือเก่งไม่ถูก
ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้เข้ามาเลย
เดี๋ยวเราขุดออกเลยแล้วกัน
เก่งเถอะเนาะ
อืมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันเป็นเพียงเท่านี้นะคะ
พ่อเก่ง
คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูแมคโดนัลล์นะคะ
มารักหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
ว้ายคือเก่งสละ